สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่ตุ๊กสายใจเซกรีอาสมีฝรั่งขี้นกปลายแม่ตุ๊กนะคะ นะคะ นี่ค่ะพาเพื่อนๆมาดู ถั่วฝักยาวที่ยาวเกือบสองไม้บรรทัดอันนี้เป็นของแม่ตุ๊กเองนะคะปลูกไว้เช่นเดียวกันค่ะปลูกไว้ที่หลังบ้านนะคะทำไมถึงเก็บไว้ให้มันยาวมันใหญ่ขนาดนี้ล่ะก็เพราะว่าหนึ่งแม่ตุ๊กอยากเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองนะคะเพื่อนๆเพราะแม่ตุ๊กก็เอาเมล็ดพันธุ์ของตัวเองนี่แหละค่ะมาปลูกนะคะมันก็ไปได้ดีไปได้สวยและเก็บพันธุ์ได้ดีด้วยนะคะนี่วิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์ของแม่ตุ๊กก็นี่เลยค่ะนะแม่ตุ๊กก็จะเก็บไว้ให้ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็แก่ขนาดนี้นะคะ แม่ตุ๊กก็จะเอาออกจากต้นโดยการวิธีการหมุนนะคะหมุนเข้าไปดูเลยค่ะนะคะหมุนอย่างนี้นะคะนี่ หมุนเพราะว่าไอ้ตรงนี้เรายังใช้ประโยชน์ได้เพื่อนๆตรงนี้นะคะเรายังใช้ประโยชน์ได้ก็คือ เราจะเอาไว้ให้เขาออกดอกอีกรอบนะคะอย่าให้เสียหายนะเพื่อนๆหมุนค่ะ หมุนนะคะแม่ตุ๊กขออนุญาตหมุนมือเดียวนะไม่งั้นก็เอากรรไกรตัดก็ได้นะคะเพื่อนหมุนเลยค่ะอย่างนี้นะคะหมุน หมุนค่ะนี่ และตรงนี้ก็ไม่เสียหายนะนะยาวมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะ ก็เหลืออีกลูกนึงด้านบนเดี๋ยวเราก็จะเอาออกไปด้วยเลยค่ะเราก็จะใช้ด้วยกันหมุนเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะอู้สามลูกนี้ได้หลายเมล็ดเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็อยู่ด้านล่างอีกนะคะเพื่อนๆอุ้ยแก่หมดแล้วเราก็ไม่ไม่ต้องเสียดายเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์เลยค่ะทำเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนพวกนี้ตำได้เลยนะคะเพื่อนๆนี้อุ้ย ยังแข็งอยู่เลยค่ะพวกนี้ยังแข็งตำได้เลยนะคะเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ต้องเสียดายเราเก็บเมล็ดพันธุ์เพราะเมล็ดพันธุ์ทั้งนั้นนะคะที่แม่ตุ๊กปลูกเนี่ยก็คือได้จากเมล็ดพันธุ์ของแม่ตุ๊กเองนะคะเพื่อนนี่ค่ะนะคะ นะคะ นี่เลย เมื่อกี้ภาพขยายซะนะคะนี่ค่ะนะคะเพื่อนๆนี่ โอ้โหยาวเชียวนะคะที่แม่ตุ๊กปล่อยเก็บไว้นี่เพราะแม่ตุ๊กอยากได้เมล็ดพันธุ์หรอกค่ะนะคะเพราะว่าเขาเป็นอะไรที่ยาวมากนะเพื่อนๆนะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อ่า นี่จากเมล็ดพันธุ์ของแม่ตุ๊กเองนะนะคะปลูกเองเก็บเมล็ดพันธุ์เองนะคะเพื่อนๆมันก็ถามว่าดกไหมมันก็ดกนะเพื่อนๆแม่ตุ๊กเก็บไปกินหลายรอบแล้วค่ะนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ก็ออกฝักมาเรื่อยๆค่ะนะคะ นี่นะคะ ดกเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆค่ะนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นใหม่ๆที่แม่ตุ๊กปลูกไว้นะคะแล้วเขาก็เริ่มที่จะแตกทรงพุ่มได้ดีแล้วค่ะเดี๋ยวจะเก็บบางต้นก็มีฝักแก่ๆแล้วนะเพื่อนๆเราก็จะเก็บออกไปเลยค่ะนะคะ นี่นะคะ อันนี้โหระพานะคะ ก็รอไปก่อนรอให้เขาได้ โตกว่านี้เดี๋ยวต้องมาทำการใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ จะ แต่งกิ่งนะคะ นะคะ ไปต่อเลยจ้ะเดี๋ยวจะพาไปดู นี่ เดินเข้าป่าโหระพา นะเข้าป่าโหระพา นี่เลยเพื่อนๆ แม่ตุ๊กก็ทำค้างเองนะ ไม่รู้ว่าจะล้มตอนไหนนะ <laughs> ผู้หญิงนี่เนาะทำอะไรก็อือหือเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีดอกแล้วนะมีดอกแล้วก็มีจั่นติดแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปเอาฝักที่มันแก่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้ขึ้นค้างตอนเย็นนะคะเพื่อนๆบางบางอันยังไม่ขึ้นค้างเลยค่ะ เราก็จะไปเก็บ เมล็ดพันธุ์แก่ๆไว้นะเพื่อนๆเก็บเองนะอันนี้ก็เห็นไหมคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือต้นที่เราปลูกจากเมล็ดพันธุ์ของเราเองนะเพื่อนๆนะ นี่ อันเล็กๆนี่ก็ใช่นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะมันเล็กๆอย่างนี้เดี๋ยวโตมาเดี๋ยวเขาก็แข็งแรงเองช่วงเล็กๆเขาอาจจะ ไม่สวยไม่งามแต่ว่าโตไปสวยแน่นอนค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้คือฝักแรกของต้นนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะทำการหมุนค่ะนะคะหมุนออกนะเพื่อนหมุนออกเลยนะคะเราจะเก็บ อีตรงนี้ไว้นะเดี๋ยวก็จะเป็นยอดไม้เป็นดอกมาใหม่นะเพื่อนๆนะไม่ต้องลิทิ้งนะคะเพื่อนๆนี่เราลิไอ้ตรงควันที่ หลุดออกนะคะอย่างนี้เลยค่ะ นะคะนี่นะคะ ไปกันค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนี่ค่ะเมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาวไปเก็บเองดีค่ะตากแป๊บเดียวก็แห้งแล้วเพื่อนๆตากในร่มผึ่งลมไว้นะคะนี่ค่ะ